จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยเสพติดหนังโป๊จริงไหมฮะ ไม่ต้องถาม
<laughs> ใครไปเอาข้อมูลนี้มาเนี่ย
ไม่ค่อยดูหนังโป๊แต่ว่าไปดูรูปผู้หญิงด้วย
คือผมอะไม่ค่อยดูรูปผู้หญิง เพราะว่ามันไม่ได้
อืม
feel ถ้าให้เลือกอะเลือกดูคลิปหัวเด็ดตีนขาดผมก็บอกจริงว่านี่คือเพื่อน
อืมและคิดอะไรกับเขาไหม
เขาทำ ไม่คิด
ตอนที่คุย
ตอนแรกคิดไหม
ไม่คิด
ให้พูดใหม่ อันนั้นนะบอกเลิกจริงๆใช่
คือใจเราอะนะก็คือบอกเลิกแล้วคือไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน
ใช่กะว่า อืม มันขึ้นแบบเขาขึ้นใส่หนูมากเลยหนูก็แบบ
อืม
เลิกแน่ๆกลับมากรุงเทพ
moment เนี้ยเราเก็บทุกความทรงจำเลย เพราะเราไม่รู้นี่คือภาพสุดท้ายหรือเปล่า เราไม่รู้ พอกลับกรุงเทพเขาบอกไปแล้วนะ
คำว่าบอกเลิกเนี่ยคือถ้ามันไม่ถึงที่สุดคอขาดบาดตายหรือว่าเราไม่ทำเรื่องอะไรที่มันเหี้ยที่สุดในชีวิตอ่ะเราจะไม่พูดคำนี้เพราะว่าคำคำนี้มันสำคัญมากๆเราเอาไว้บอกกับวันที่มันจำเป็นที่จะต้องบอกดีกว่า Free Fire มันข้ามปีความสุขส่งท้ายปีมันดีที่ Free Fire มาร่วมฉลองปีใหม่ไปด้วยกันนะครับกิจกรรมพิเศษเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทย Free Fire มันข้ามปีต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ไอเทมและของรางวัลแจกเพียบ ยี่สิบห้า ธันวานี้พิเศษแจกตัวละครฟรีหนึ่งตัวเตรียมรับชมมิวสิกวิดีโอศิลปินไอดอล ดับเบิลยู เจ ไม สาวสวยสุดน่ารักในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ อย่าลืมไปติดตามรับชมความน่ารักและความเซอร์ไพรส์ที่ Free Fire จะมอบให้กับทุกคนนะครับที่ Facebook Garena Free Fire ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Cupid พรหมลิขิตรักนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้คู่ที่เราจะมาสัมภาษณ์ถือว่าเป็นพรหมลิขิตรักโดยแท้จริงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตลกวัยรุ่นมากฝีมือน้องอาไทและน้องหมิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
คิดถึงจริง
กอดผมนี่
อ่ะน้องอ่ะ
ไม่ได้ ผู้หญิง
ก็ผู้หญิงอะไรผู้ชายกูกล้าเหรอ
ฮ่า
เอ้ยอย่างวันนี้มาที่ร้านนี้มายังไงเนี่ย
ขับรถมาวันนี้ ขับรถมาวันนี้
แถวหลังกูไม่ดูแล้วบริษัทฮาเนี่ย มีรถอะไรมาไหม
ก็มีรถบัส รถเบนซ์ รถเข็น รถไถจักรยาน มอไซค์ฮุนได เปอร์เช่ เปโล วีโก้ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ แลนด์ ลัมโบกินี่ ซิตี้ แคมรี่ ดีด้า วอลโว่ ซูมิโล ไททัน ซีเนีย นิสสัน นอนเด ฮอนด้า บี เอ็ม ดับเบิลยู มิตซู ซูบารุ
เฮ้ยแล้วทำไมเสียงดูแหบๆเป็นหวัดปะเนี่ย
ไอหืด ไอหอบ ไอแหบ ไอแห้งจะรากแดงหน้าเขียวอาจจะเสียโรคอาจจะเป็นวันโรคไอตกอะไรไอลูกกระเดือกลูกกระดาวแดงนี่ไอไม่จบไม่สิ้นไอมีเสียเส้นฮะ
เหนื่อยแทนว่ะ
เหรอ
ใช่
มานี่คือมีแม่มาส่งไหม
อุ้ยเหนื่อยหนูเหนื่อยแล้ว
มีฮะ
แม่อะไร
เนี่ย
แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่ทางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่หงาหนองคายแม่ละไมเมืองแพร่และก็แม่ผมด้วย
ฮ่าเอ้ยน้องร้านนี้นะอาหารเยอะมากเลย
ก็มีปลาช่อนแป๊ะซะมะระผัดไข่น่องไก่แช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋นแกงหมูแกงเห็ดแกงเป็ดแกงไก่แกงไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตก
นั่นแน่มีหมดทุกอย่าง
มี ไม่มีขายสเต็ก
ฮะ ไอ้นี่คมจริงๆเลย
ครับผม คมเลย
พี่แนะนำเลยนะ ร้านนี้ Portobello and Desiree เป็นแบบว่าร้านอาหารสไตล์ home garden อยู่ย่านเกษตรนวมินทร์นี่เอง บรรยากาศร้านเขาคือน่านั่งมาก อาหารของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแบบว่าอิตาเลียน
มีนี่ด้วยกุ้งล็อบบี้
ล็อบเตอร์
ต้องไปสั่งที่ล็อบบี้
อ๋อ ต้องไปสั่งที่ล็อบบี้
อ่า ครับผม
อาหารญี่ปุ่นมีไหม
มี
มีอะไรบ้าง
ซาซิโมะ
อ่าและซอสเขาใส่ซอสอะไร
อ่า ซอสมัสแตร์ด
อ่ากินแล้วแบบน้ำตาไหลอะไรนะ
กระเจียวเทียมกระเจียวเทียม
น้ำตาไหลทำไม
เออน้ำตาไหล
บ้า
ครับ
ก็ไอ้นี่ไงไอ้วาซาแบะอะไรอ่ะ
วาซาบิ
เออวาซาบิ
เออมานั่งแบะทำไมแล้วก็นี่ด้วยไข่ปลาคาแคก็มี
คาเวียร์
มันใหญ่คาเวียร์คาแคใหญ่
อ๋อคาแคร์ใหญ่ล้างรถได้ด้วย
ครับผม
นั่งอยู่ตรงกลางเลยคือมึงเล่นอะไรกันเนี่ยอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ใช่
อ้าวสวัสดีค่ะ
เออ วันนี้คือพี่เนี่ยมีมินิเกมมาเล่นดีกว่า คือเกมที่จะมาทายใจว่าถ้าแฟนของคุณมาที่ร้านอาหาร แฟนของคุณเนี่ยจะสั่งอะไรมากิน น้องหมิวเลือกก่อนเลย ของหวานชี้พี่ดู เดี๋ยวพี่จะสั่งมาจริงๆเลย
โอเคโอเคหนูได้ละ
ไอ้หนู ข้อสอบเหรอลูก
หนูได้ละหนูได้ละ
โอเค อ่ะล้างก่อนล้างก่อน
ไม่ใช่ไพ่
อ่ะ
โอ้โหได้เยอะด้วย
ว่าเป็นหน้าเดียวกันไหมล่ะได้ไม่งง
ตัวเลือกได้น้อยลงหน่อย
เออหน้าเดียวกัน หน้าเดียวกันเอาหน้าแรก เออหน้าเดียวกันแล้วก็
เนี่ย
เออหน้าแรก
ผมได้แล้ว
อันนี้เลือกอันนี้จิ้มมาดิบอก
เอาอย่างพี่ก็รู้เดี๋ย
จิ้มเอากูก็ต้องรู้สิกูเป็นกรรมการ
นี่นี่นี่
อ่าโอเค อันนี้คืออาไทยเลือก อันนี้หมิวสั่งเลย
เมื่อกี้ผมเลือก
เลือกอะไร
เมนูไง
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวอาหารมาวางเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเฉลยทีทีเดียว
เป็นรู้
ผมว่าเขามั่ว
ตอนนี้เรามาคุยกันดีกว่า
มั่วแหละ
ได้พี่
แป๊บนึงนะเอาเวลาค่อยไปทะเลาะกันที่อื่นเดี๋ยวพี่มีเวลาให้ทะเลาะอีกเยอะ
ทะเลาะในนี้ข้างนอกเหมือนเดิม
ถูกเหมือนเดิม
ทะเลาะเหมือนเดิม
ในนี้ทะเลาะ
เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวสิลูกใจเย็น
เพราะมีคนกลางเคลียร์
ถูกกูอาจจะใส่ไฟเพิ่ม คำถามจุดเริ่มต้นของความรักของคุณเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหน
มหนึ่งครับเขามาจีบผม
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
มาขอเราถ่ายรูปคู่ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆ
เราให้หมด
จุดอ่าหนูเล่าหนูเล่าเลยหนูเล่าเลย
อาไทเดินผ่านหนูแล้วเขาชมหนูทุกวันว่าน่ารักว่าสวยทำไมเล่าไม่หมด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยคดีพลิกนะ
ผมชมทุกคน
จบแล้วนะจบแล้วนะ
อันนี้ผมหยอก
เอ้ยมึงพูดแล้ว
ชมเขาชมเขาตอนเด็กเขาน่ารักเดี๋ยวผมเอารูปไปดู
ตอนนั้นยังไงคือเขาชมเราน่ารักทุกวันเลยเหรอ
ใช่ทุกวันเดินผ่านมาไหน
นี่ ดูประโยคสุดท้ายที่เขาส่งผมใน เฟซบุ๊ก
อ่ะเล่าหนูเล่า
ช่วงนั้นมันมอต้นนะพี่ puppy love แบบก็ไม่ค่อยมีใครเขาก็มาชมทุกวันแล้วก็ชอบเขากลับ
อืม อ่า อ๋อ
ก็ประมาณนี้
คือก็ชอบกันตั้งแต่ตอนมต้น
แต่เราก็ชมเขาด้วยความที่เขาสวยจริงๆเขาน่ารักตอนเด็กเขาหน้ากลมๆก็แบบเนี้ยหน้าเขากลมๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
แสดงว่าเรื่องที่คุณเป็นคนไปจีบเขาก่อนเนี่ยคือเรื่องจริง
ก็น่าจะจริงมั้งคะ
จังหวะแรกทำไมคุณถึงแบบอยากไปจีบเขาคืออะไร
หนูว่าหนูไม่จีบขนาดนั้นอะแต่ก็ถ่ายรูปด้วยคิดว่าก็ก็น่ารักดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คุยในเฟซบุ๊ก
เออ
ด้วย
อยู่ๆก็เป็นแฟนกันเลย
ใช
ค่บกันเลย
และอะไรที่ทำให้รู้สึกว่านี่คือเป็นแฟนกัน
อ่า
ไปดูหนังเรื่องเดียวเลย
เป็นแฟนเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเอาวันที่ดูหนังเป็นวันคบเป็นวันคบกัน
อ๋อ
เขาเป็นคนพูดอ่ะ
เป็นวันครบรอบเพราะเหมือนแบบว่าเฮ้ยได้แบบว่าได้ไปดูหนังใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยเป็นคนบอกเลิกเขาอาไทเพราะคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลาที่จะดูแลเขาได้ดีพอจริงหรือไม่ครับ
จริงครับจริงครับ
คุณไม่สงสารเขาเหรอ
สงสารแต่ตอนนั้นเรารู้สึกแค่ว่าผมทำงานเจ็ดวันอ่ะมันไม่มีเวลาแล้วประเด็นคือเขางอนผม
เหรอ
เรื่องแบบผมไม่มีเวลาไม่ผมก็เลยบอกเขาตรงว่างั้นเราก็กลับเป็นเพื่อนกันเถอะถ้าเขาต้องการ puppy love ที่มันดีผมมีให้ไม่ได้หรอกกินข้าวดูหนัง
อืม อืม
ไปเที่ยวผมทำให้ไม่ได้คงจะมีคนที่ทำได้ดีกว่าผมในหน้าที่
มันคงจะมีรักจริงรออยู่
ที่ดินแดนใดสักแห่ง
<laughs> และตอนที่เขามาบอกเลิกเนี่ยรู้สึกยังไง
ตอนนั้นอะคือเราก็เด็กอะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันขนาดไหน
ร้องไห้ไหม
ร้องร้อง
ลองเดินมา
ไอ้จังหวะเหตุการณ์ที่บอกเลิกนี่คือยังไงบอกเลิกต่อหน้าไหม
ต่อหน้า
อุ้ย
เขาก็จับมือผม
เออ
เธอไม่ไปได้ไหมเธอ
เออโอ้โห โอ้โห
เธอไม่ไปได้ไหม
โอ้โหเขาสายหน้านะตรงนี้ประเด็นตรงนี้
หล่อซะเหลือเกิน
เรื่องจริงไหมล่ะ
ก็จริงแต่ก็แบบ
แน่
<laughs> แล้วคุณรักเขาไหมตอนนั้นอะ
รักถ้าไม่รักคงไม่ปล่อยไป
โอ้โห หลังจากที่เราเลิกกับเขาไปนะตอนนั้นผ่านไปเจ็ดปีเราก็ยังพูดคุยกับเขาอยู่ปกติแล้วจุดเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง
ไปร้องคาราโอเกะด้วยกันค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ชวนไปร้องคาราโอเกะเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเริ่มคุยกันแล้วคุยกันมาได้
ต่างคนต่างไม่มีแฟนแล้ว
ไม่มี
และอะไรที่ทำให้เราคือตกลงที่จะไปกับเขา
ไปในฐานะเพื่อนเฉยๆอะไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมาจีบอะไรเงี้ย
และตอนนั้นคือคุณคิดว่าจะมาจีบเขาไหม
ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้เพราะอาการผมไม่ใช่เพื่อน
มันยังไงมันยังไงคุณมีอาอาการ
เดี๋ยว ถ่าย story เขาเขาหยิบกล้องได้หยิบโทรศัพท์ผมถ่ายแล้วนะ
เออ อ่า
ถ่าย story กัน
คือเหมือนแฟนอะ feel แฟน
แฟนเลย
และตอนนั้นคือเราเราเริ่มรู้สึกแปลกๆไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึก
ใช่รู้สึก
และตอนนั้นเรารู้สึกดีไหม
รู้สึกดีค่ะ ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้มีใคร เพราะว่าที่ผ่าน
ไม่ต้องเป่า
อะไร เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ว่าไม่รู้สึกเลย มันทุกครั้งที่มาคุยกันยังรู้สึกมีความรักให้กันอยู่
ยังรู้สึกอยู่ จริงหรือไม่ครับว่าเพลงที่คุณร้องเนี่ยที่จีบเขา
มืออักเสบมาแล้วมั้ง
คือเพลงซูเปอร์ไซย่า
นี่สองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่ง
มึงคิดอะไรอยู่วะ
ปั่นไง
ของหวานมาแล้วมาดูซิว่าอาไทเลือกอะไรให้น้องมิ้วและน้องมิ้วเลือกอะไรให้อาไท
หมิวหมิวหมิว
หมิวค่ะ
เอ้าวันนั้นที่ที่คุย
นั่นแน่
<laughs> เช็คสายตาน้องหมิวน้องหมิวคิดว่าอาไทจะเลือกเมนูอะไรให้
คิดว่าอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์น้อยมาก แต่คิดว่าจะสั่งอันนี้ให้หนูเหมือนกัน
อุ้ยแสดงว่าคุณก็คิดเหมือนกันว่าไม่สองอันนี้แหละ
ใช่
คุณเลือกอันไหนให้
พานาคอตต้าครับ
ทำไมคุณถึงเลือกอันนี้ให้
ในใบนั้นน่ะผมรู้จักเมนูเดียวผมรู้จักเมนูเดียว ได้ผมรู้สึกว่าหมิวเขาเป็นคนกินยากนะ
อืม
และในใบนั้นมันไม่มีอะไรที่น่าจะเขาน่าจะชอบหรือถูกปากเขา
อืม อืม
มีอันที่รอดคือพานาคอตต้า
ถ้าสมมุติมันไม่ใช่อันนี้อะ
น่าจะเค้กมะพร้าวเพราะว่ากินอยู่สองเมนูนี้ที่เคยกินด้วยกันปกติกิน honey toast แต่ในใบนั้นไม่มีก็เลยเป็นพานาคอตต้าลองมาคือเค้กมะพร้าว
เฮ้ยนี่คือใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดแสดงว่าคุณก็มีความใจตรงกันประมาณนึงอยู่
เขากินยาก
อ่ะแล้ว
ของหนู
ถูกไหม
ถูกถ้าในใบนั้นนะผมกินเค้กมะพร้าว
แสดงว่ามันก็ตรงนะ
ครับ
แสดงว่ารู้ใจกันนะชิมชิมเลยชิมเลยเดี๋ยวพี่จะถามคำถามไปเรื่อยๆกินไปด้วยถามไปด้วยนะหนูทานได้เลย
รู้ครับ ได้เลย เริ่มพานาคอตต้าก่อน
ไอ้ส่วนพานาคอตต้าเอ้ย
นะเคิมนี่
น้องหมิว
ระวังระวังเปื้อง
ครับ
น้องหมิวพี่ถามชอบอะไรในตัวอาไท
เขาตั้งใจทำงานแล้วก็เขาก็น่ารักเขาใส่ใจหนู
เอาตรงนี้ อืม เหรอฮะ
ใช่ใช่ใส่ใจ
จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยเสพติดหนังโป๊จริงไหมฮะ ไม่ต้องถาม
<laughs> ใครไปเอาข้อมูลนี้มาเนี่ยจริงครับ
ไม่ค่อยดูหนังโป๊แต่ว่าไปดูรูปผู้หญิงด้วย
ลูกผู้หญิงไม่ค่อยดูครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยลูกผู้หญิงดูผ่านๆแต่ถ้าดูแบบตั้งใจลูกผู้หญิงผมไม่ดู สันนิบาตนะฮะ คือผมอะไม่ค่อยดูลูกผู้หญิงเพราะว่ามันไม่ได้ฟิล
อืม แป๊บนึงนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะ
ถ้าให้เลือกอะเลือกดูคลิป
ทำไมต้องดู
เอาจริงอันนี้ผมไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะผมไม่ได้อยากจะว่าวนะผมก็ดู
ดูเหมือนเป็นหนังหนึ่งเรื่อง
เออ
ดูจนจบไหม
ไม่จบ
หรือว่ากรอดู
ก็กอดูแต่ผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ว่าวนะ
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่
อุ๊ยประเด็นตรงนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยพักสักครู่ครับ
ไม่อันนี้ผมขอ เอา ผมนอนอยู่ดิคึ้มคึ้มผมก็ดูโดยที่ไม่ได้อยากจะเฝ้านะดูเสร็จง่วงนอนผมก็ปิดโทรศัพท์นอน
ดูตรงไหน
ถ้านอนอยู่ข้างแฟนบางทีก็ดู
แล้วตอนนั้นเราเรารู้สึกยังไงตอนที่เขาดูอะเราสงสัยไหมว่าทำไมเขาต้องดู
ไม่ แฟนหลับ
หนูหลับ
เหรอ
ใช่แต่อันนี้ผมพูดจริงนะผมสาบานให้ให้ผมตายก็ได้
โอ้ยมันจะตายฟรีนะ
บางครั้งผมดูผมก็ไม่ทำ
เหรอ
ผมดูเกือบทุกวันนะหนังโป๊
โอ้ยเหรอ
เขาก็เพิ่งรู้นะ
อ่าโอเครู้เรื่อง
ผมไม่เคยพูดที่ไหนแต่ผมไม่ทำนะ
เมื่อคืนดูไหม
เมื่อคืนไม่ดูเพราะจัดเพราะจัด อ้าวนี่ผมผิดไปเนี่ย
จัดห้อง
ใช่
อ๋อเฮ้ยอย่ายิ้มนี่เรายิ้มอะไรอะได้ข่าวว่าวันนี้คุณทั้งสองคนมีประเด็นที่จะเอามาคุยมาเคลียร์กันที่
โอ้โห เรื่อง
ที่นี่
เรื่องนี้หนักเรื่องนี้หนัก
อาไทมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงสวยด้วยแต่อาไทจะต้องบอกกับหมิวเสมอว่าเป็นแค่เพื่อน
ใช่
จริงหรือไม่
จริง
แต่คุณไม่เชื่อจริงหรือไม่
ใช่
ผมอยากคุยกับพี่เหมือนกันเพราะเขาชอบเอามาพูดตอนเขาโมโหซึ่งผมมันไม่ชอบ
ยังไงยังไง
ผมไม่รู้ผมจะพูดหัวเด็ดตีนขาดผมก็บอกจริงว่านี่คือเพื่อน
อืมและคิดอะไรกับเขาไหม
เขาทำมาคุย ไม่คิด
ตอนที่คุย
ตอนแรกคิดไหม
ไม่คิด
ให้พูดใหม่
เนี่ยเห็นไหมเขาชอบเป็นแบบเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ตรงนี้เดี๋ยวพี่เคลียร์เอาเรื่องจริงๆเลยอาไทตอนที่คุยกันเนี่ยตอนนั้นน่ะคบกับหมิวหรือยัง
ยังผมเพิ่งคบกับหมิวได้เกือบปี
โอเคอ่ะนะ ณตอนนั้นเรายังไม่ได้มีแฟน
ไม่มี
โอเคเราคุยกับเพื่อนคนนั้นเนี่ย
ครับ
ในฐานะอะไร
เพื่อนผมพูดจริงเพราะว่าเขามีแฟนแล้ว
แล้วเราแบบว่ามีคิดนอกลู่นอกทางกับเขาไหม
ไม่
ลูกผู้ชายเลยนะ
ลูกผู้ชายคุยกันเลย
วันนี้พี่เซอร์ไพรส์เลยน้องคนนี้มาแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับจังหวะดีพี่
น้องคนนี้มาแล้ว
มาเลยโอ้ชุ่มคอ คอแห้งไปดิ
โอ้ยจังหวะโอ้ยมันกำลังร้อนเลยอ่ะกินกินดื่มดื่มเครื่องดื่มเย็นๆจากทางที่นี่ก่อนสักนิดนึง
ได้ฮะ ไม่น่าใส่ฮูดมาเลยกูร้อนเลยเลย
คำพูดลูกผู้ชายนะ
ลูกผู้ชายเลย
คำไหนคำนั้น
คำไหนคำนั้นเขาชวนผมไปเที่ยวต่างจังหวัดนะตอนนั้นไป
สองต่อสองเขาเป็นคนชวน
ใช่
มันมันควรป่ะพี่อะตัว ไม่แล้วตัวเองก็มีแฟนอะมันก็ไม่ใช่ไง
อันนี้อันนี้
ไม่แต่ตอนตอนที่เขาชวนผมไปต่างจังหวัดเขาทะเลาะกับแฟน
อ่าโอเค
ครั้งแรกผมไปไม่ค้างด้วยกันด้วยไปเสร็จผมกลับเลย
เอา เป็นเพื่อนไปเที่ยวกัน
กูมึงอะพูดกูมึงอะ
กูมึงไปเที่ยวกัน
อ่ะ ใช่พอหลังจากนั้นได้สักพักหนึ่ง
ชวนไปเที่ยวอีก
ชวนไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมผมไม่ได้ไปอันนี้ผมขอนิดนึงนะผมอะทำให้เขาสบายใจมาโดยตลอด
อืม
หลังจากผมคบเขาผมไม่เคยคุยกับผู้หญิงคนไหนเลย
นี่
ทักมาผมก็ไม่ตอบผมไม่ดูเลยว่าคนนี้ทักมา
อ่า อืม
ผมทำให้เขาสบายใจที่สุด
อืมจังหวะตอนที่คบกันเนี่ยคือเราได้ติดต่อกับเพื่อนคนนั้นอยู่ไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เลย
ผมให้เกียรติเขาผมไม่คุยกับผู้หญิงคนอื่น
นี่ จริงหรือไม่ครับที่เวลาทะเลาะกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณเนี่ยจะเป็นคนง้อเขาจริงไหม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมง้อ
โอ้ย
เวลาทะเลาะกันเงี้ย
อืม
ผมง้อเสมอผมผิดไม่ผิดอ่ะผมไม่รู้สุดท้ายเรารู้สึกว่าพออารมณ์เย็นแล้วอ่ะ
อืม
เราเป็นผู้ชาย
จริงหรือไม่ที่คุณเนี่ยจะชอบใช้คำว่าขอโทษ
จริง
คุณก็ไม่ได้ผิดติบางเรื่องแล้วทำไมคุณต้องขอโทษ
ผมไม่ได้ขอโทษในสิ่งที่เราทะเลาะกันว่าผิดหรือไม่ผิดผมขอโทษในฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงเสียใจผมขอโทษ
นี่ดูดีเลย
แต่เรื่องที่ผมทะเลาะกันก่อนนั้นสมมติเราทะเลาะกันเรื่องความเห็นไม่ตรงกันอ่ะ
อ่า
ก็โมโหกันไปแต่แล้วผมก็มาขอโทษเขาอยู่ดีแต่ไม่ได้ขอโทษเรื่องประเด็นที่ทะเลาะนะ
แล้วเวลาที่ที่คุณไปง้อเขาเนี่ยคุณง้อยังไง
โอ้ยผมง้อง่าย
ให้เขาพูดมึงนี่แพ้แต่ทั้งเทปเนี่ย
ก็ ก็เข้าไปขอโทษเขาหอมเขา
จริงๆแทบไม่ขอโทษด้วยขอโทษน้อยๆที่รักไอ้อ้วนห้าทีผมก็หาย
เพราะคุณไม่ใช่เป็นคนที่แบบโกรธง่ายแต่ตอนที่เขาโกรธง้อยากจริงไหม
ใช่ จริง ถ้าเขาโกรธแล้วเขาเงียบผมจะยิ่งแบบทำไมไม่คุยคุยไปเลยจะได้รู้เรื่องผมง้อสำเร็จน้อยครั้งนะที่เหลือคือเขาหายโกรธเย็นแล้วกลับมาคุยกันเองนะ
อืม จริงหรือไม่เวลาคุณโกรธมากๆเนี่ยคุณชอบกรี๊ดจริงไหม
หนูบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวค่อยคุยกันและเขาอะเดินตามหนูแบบเดินตามติดๆอะหนูแบบอยากนั่งอยู่คนเดียวอะแล้วมันกวนส้นตีนอะพี่อีไทยอะ
อืม เอาแล้วเอาแล้ว
มันแบบมันเดินตามหนูแล้วก็แบบทำหน้าแบบทำไมอะทำไมอะจะเดินไปไหนแล้วก็เดินตามเดินตามทุกที่หนูจะไปไหนเดินไปด้วยเดินไปด้วยมาแดงใจกรี๊ดแม่งเลยหนูอะ
เอาแล้ว พี่ฝากถึงอาไทนะ
ครับพี่
เวลาเขาขอเวลาส่วนตัวเนี่ยมึงต้องให้เขา
ครับ ผมชอบคุยให้จบผมเป็นมนุษย์ต้องคุย
คือสมมุติมึงเป็นคนที่อยากคุย
ครับ
มึงต้องการ push up ดันเขาแต่เขาเป็นไม่ใช่เป็นคนที่แบบเดียวกับมึงนี่
ครับ ครับพี่ใช่
แสดงว่าเราเองต้องเข้าใจซึ่งกันและกันว่า
ครับพี่
เวลาทะเลาะเขาต้องการเวลาของเขา
ครับพี่
ให้เวลาเขานิดนึงดีกว่า อันนี้สำคัญมากคู่ของคุณเนี่ยทะเลาะกันทีไรจริงหรือไม่ครับคุณหมิวบอกเลิกเขาทุกทีเลย
ใช่แต่
เพราะอะไร
ก็คืองอนเขานั่นแหละแต่ก็หลุดพูดไป
ผมพูดตลอดบอก
ตั้งใจไหม
อย่าบอกเลิกผมพูดเขา ตลอด
Shut up
อะไรวะ
มีครั้งนั้นแหละที่หนักๆอะค่ะคิดว่าเออไม่ไม่ไม่โอเคเลยแบบว่าไม่ไหวแล้วอะ
อันนั้น sit up อืม อืมที่พัทยา
อันนั้นน่ะบอกเลิกจริงๆใช่
คือใจเรานะก็คือบอกเลิกแล้วคือไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน
ใช่กะว่า อืมมันขึ้นแบบเขาขึ้นใส่หนูมากเลยหนูก็แบบ
อืม
เลิกแน่ๆกลับมากรุงเทพ
ตอนที่เย็นแล้วนะฮะเราคุยกันว่าอย่างน้อยถ้าจะเลิกไม่ว่าจะเลิกก็ได้จะยอมเลิกให้แต่ระหว่างอยู่พัทยาเนี่ยมันต้องอยู่อีกวันนึงเต็มๆเลยแกล้งคบกันก็ได้กลับไปกรุงเทพแยกเลย
แล้วมันเคลียร์กันยังไงอะ
วันรุ่งขึ้นก็อยู่พัทยาก็เล่นกันปกติโดยเล่นโดยที่สบายใจแต่ลึกๆก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ผมเห็นอยู่หน้าเนี่ยคิดอะไรอยู่ผมมีความสุขนะผมไปซื้อลูกบอลชายหาดมาตีเล่นมันมีเน็ตอยู่แต่เราไม่สามารถรู้เลยว่าไอ้ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
คิดอะไรอยู่ ตกลงมันเป็นแฟนกูอยู่ไหม
กลับกรุงเทพเนี่ยมันเป็นแฟนเราอยู่ไหมหรือมันแสดง
อืม
มันเลยกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า moment เนี้ยเราเก็บทุกความทรงจำเลยเพราะเราไม่รู้นี่คือภาพสุดท้ายหรือเปล่าเราไม่รู้พอกลับกรุงเทพเขาบอกไปแล้วนะ ระหว่างทางผมเตรียมใจมาแล้ว
ใจแวบเลยไหมตรง
ผมผมเตรียมใจมาแล้ว
อืม
ตอนนั้นผมก็ไปสมัคร
เตรียมสมัคร Tinder แล้ว
ไม่ใช่ สมัคร Trezor
อ๋อ
Trezor เป็นตัวตัวที่ป้องกันเหรียญคริปโตของเราเพิ่งได้มาก็มานั่งสมัครเขาก็นั่งอยู่บนที่นอนแล้วก็เขาบอกไปแล้วเราก็คงคิดว่าเขาคงจะรอให้พี่วากลับไปก่อนแล้วเขาค่อยเก็บเสื้อผ้าเขาเขาบอกว่านอนละ
อ่าอ่า เออ อืม อืมนั่นแน่
นอนหลับไม่ไปเว้ยหลับก็นั่งไปสักพักชั่วโมงกว่านี่พี่วาก็กลับ
นั่นแน่เออ เออ กลับ
ผมก็ปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็ไปนอนข้างๆเขากอดเขาแล้วก็บอกว่าเลิกไหมเขาบอกไม่เลิกน่ะ
เออ เออ นั่นแน่
ก็เลยจบ
ก็จบ happy กันไป
แค่นั้นแค่นั้น
วันนี้คืออยากให้พี่เป็นตัวกลางในเรื่องของอะไร
ผมอยากจะขอว่าอย่าบอกเลิกกันเลยถ้าทะเลาะกันเราเอาเฉพาะเรื่องเราดีกว่าเราคุยกันให้รู้เรื่องการบอกเลิกผมรู้สึกมันไม่ดีสำหรับตัวผมโดนบอก
อืม เจอมาบ่อย
เราเคยนั่งคุยเรื่องนี้ที่ Workpoint ผมจำได้
เออก็มีกับมึง
ผมบอกว่าพี่ผมโดนบอกเลิกทุกวันเลยผมบอกเขาตลอดว่าเธออย่าบอกเลิกได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าจะบอกเลิกก็ต่อเมื่อ
อืม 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 มันต้องเจออะไรที่มันไม่ไหวจริงๆทั้งคู่อืม
ถูกครับ ถูกครับก็เลยบอกเขาแต่เขาก็ทำไม่ค่อยได้
อืม
ก็เลยขอเลยวันนี้รับปากเลย
จะทำให้ได้ไหม
ถ้าความจริงก็คงไม่ได้ คือหนูว่าผู้หญิงหลายคนคิดคิดว่าเป็นนะที่แบบหนูเป็นคนงี่เง่าคนหนึ่งอะแล้วก็เชื่อว่ามีผู้หญิงที่ที่งี่เง่าแบบหนูอะที่แบบว่าณตอนนั้นอะเราไม่โอเคอะเราไม่โอเคกับสิ่งนี้อะแล้วก็เลยบอกเลิกไปณตอนนั้นอะเลิกจริงจะเลิกจริงอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งๆที่แบบ ทั้งๆที่เขาลืมนะผมว่าเขาลืมหลายสิ่งหลายอย่างที่มันดีเขาลืมหมดเลยเขาเขาโฟกัสที่เรื่องเนี้ย
แต่ อืม อืม
และเขาก็เลิกเลยทั้งๆที่โอเคเราอาจจะผิดพลาดเรื่องนี้แต่ในอีกหลายร้อยเรื่องที่เราดีเขาเขากลับเขาไม่ได้ไปสนใจ
อันนี้พี่อ่ะพูดในมุมมองของพี่ที่พี่อ่ะเหมือนกับอาไทก็ตรงที่ว่าหนึ่งเราตั้งใจทำงาน
ครับ ครับ
เราตั้งใจแบบวางวางแบบว่าโอเคอยาก
อนาคตอยากมีครอบครัว
อยากดูแล อยากมีครอบครัวอยากดูแลซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยทุกอย่างคือมันเต็มความสามารถไปหมดแล้วมันขาดพลังงานที่เรียกว่ากำลังใจที่มันหล่อเลี้ยงอ่ะไม่ได้ฉะนั้นการที่คำพูดบางคำพูดเนี่ยที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะเลิกกันจริงๆหรอกแต่ว่าบางทีมันคือการหลุดปากพลั้งปากไปบางทีอ่ะมันคือหนามแหลมๆที่มันค่อยๆเสียบแล้วมันเสียบไปบ่อยๆเสียบไปบ่อยๆสุดท้ายคือเขาอ่ะจะตายเอง ทั้งๆที่เราเองเราบอกเฮ้ยก็เราเราไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมันเป็นคำคำพูดแค่คำหนึ่งที่มันมีผลมากๆเลยเพราะพี่ก็เป็นเพราะพี่ก็รู้สึกว่าคำนี้เราจะเป็นคนที่ห่วงคำนี้มากๆเลยนะคำว่าบอกเลิกเนี่ยคือถ้ามันไม่ถึงที่สุดคอขาดบาดตายหรือว่าเราไม่ทำเรื่องอะไรที่มันเหี้ยที่สุดในชีวิตอ่ะเราจะไม่พูดคำนี้เพราะว่าคำคำนี้มันสำคัญมากๆเราเอาไว้บอกกับวันที่มันจำเป็นที่จะต้องบอกดีกว่าฉะนั้นคือคำพูดอะไรที่มันช่วยเกื้อหนุนให้คู่เราไปต่อได้พูดแบบนั้นดีกว่า
ครับพี่ ใช่
สุดท้ายแหละต่างคนต่างมีอะไรจะบอกซึ่งกันและกันไหมอาไทยก่อน
ก็รักเขาแล้วก็เราจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่ผิดหวังในตัวเราแล้วกันในในเรื่องที่เขากังวลอะเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเงี้ยเขาจะไม่มีทาง
อืม
ผิดหวังไม่มีทางเจ็บช้ำเพราะการกระทำของผมในแบบนั้น
อืม
แน่นอนผมรับประกันได้
อืม
แล้วก็รักเขา
และสิ่งที่เป็นคำพูดที่จะทำให้เขาเสียใจคือจะพยายามที่จะไม่ให้มีอีกได้ไหม
ได้ครับ
น้องหมิวล่ะมีอะไรจะบอกกับอาไทยไหม
เหมือนกันค่ะก็รักก็จะไม่ทำให้เสียใจจะพยายามไม่พูดจริงๆ
ถ้าตอนนี้ทั้งคู่มีพรคนละหนึ่งข้อ
ครับ
จะขออะไรให้อีกคนหนึ่ง
ขอให้ชีวิตเขามีความสุขผมมองว่าความสุขคือพื้นฐานของทุกอย่าง
หมิวว่า
ก็ให้ความสุขเธอเหมือนกันนั่นแหละถ้าเป็นห่วงก็เรื่องสุขภาพเขา
ไหม ทำไมก่อนคบกันแปดสิบห้าปัจจุบันร้อยกว่า
ใช่ ใช
เรื่องจริงนะสิบห้าโลพี่
่ <laughs>
ปกตินะผมผมพูดเลยผมเป็นคนขนมหวานผมแทบไม่แตะเลยผมผมไม่ชอบกินขนมหวาน
อืม อืม
คบกับเขาครับไม่กินก็งอนเหลืออะไรก็ต้องกินเหลือเนี่ยครึ่งจานอย่างเงี้ยเธอกินนะเขาไม่กินกินเนี่ยเธอไม่รักเขาแล้วอ้าว
พี่ว่านะเรื่องสุขภาพเขาอะเริ่มที่ตัวเราดีกว่า
ครับ เออ
คู่ของอาไทยกับน้องหมิวเนี่ยเป็นคู่รักแบบว่าวัยรุ่นแบบเด็กเป็นมุมมองที่บางทีนะน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าติดตามทั้งอาไทยและน้องหมิวบางทีเนี่ยก็อาจจะได้มุมมองที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้เราก็เป็นแบบนี้กันอยู่นะ
ครับ
เฮ้ยพอเห็นมุมมองแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทั้งคู่มันก็มีพอยที่มันสำคัญเหมือนกันก็อยากที่จะอยู่กันไปนั่นแหละแต่ how to ระหว่างทางอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการจัดระบบระเบียบกับมันยังไงเท่านั้นเอง
ครับพี่
นะวันนี้ขอบคุณนะครับคู่รักวัยรุ่นอาไทยและน้องหมิวมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แบนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยฝากช่องทางผลงานติดตามหน่อย
ครับผมก็ฝาก YouTube Channel ฮะ Channel อาไทยครับครับแล้วก็
อืม
Facebook ไอ จี แล้วกันทั้งผมและหมิวเลยมีอะไรจะมอบพี่
อะไรเนี่ย
ผมไม่บอกพี่ด้วย
อะไรอ่ะ
เป็นรูปภาพผมกับหมิวฮะให้พี่เอาไปไว้ที่บ้านพี่ อยากจะมอบให้พี่นิดนึง
พี่ก็ต้องเอารูปของของเราสองคนไปไว้ในบ้านพี่
ครับ ครับพี่
คือใครเข้ามาบ้านก็นึกว่าเป็นบ้านของพวกมึง พี่ก็มีรูปที่จะมอบ
ครับ
มอบ
ให้เราเหมือนกัน
นี่
ให้
เตรียมใจมาแล้ว
นี่
ขอบคุณครับพี่
นะ เป็นรูปของพิธีกรเอาไว้อยู่ที่บ้านอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเราเคยมารายการพี่แล้ว
ครับ นี่แต่อย่างน้อยพี่ก็ได้รู้ว่าพี่เคยสัมภาษณ์ผมกับแฟนแล้วเหมือนกัน
อืม
ไอ้เอ้ยสุดท้ายเนี่ยกูต้องมาเจอแบบแขกรู้มากอ่ะ โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
น่ารักมากขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากเลยขอบคุณ
ะ
พี่
มากเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวไปตั้งในบ้าน
ใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ใครที่อยากที่จะให้เราเนี่ยไปสัมภาษณ์ความรักนะครับกับคู่อื่นก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับที่รายการ The Cupid พรหมลิขิตรักนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยช่อง iPAN Channel วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ